ธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม หมายถึง การทำความดีด้วยการให้ความรู้ เป้าหมาย เพื่อให้เกิดความปรารถนาดีต่อผู้อื่น และช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้รับความรู้ หลักการปฏิบัติ ตักเตือน ชี้แนะ แนะนำในสิ่งที่ถูกที่ควรแก่ผู้อื่น เช่น การแสดงธรรมเทศนา การบรรยายธรรม การสอนหนังสือ การแนะนำความรู้ในวิชาต่างๆ ผลที่จะได้รับ ได้กำจัดความเห็นแก่ตัว ช่วยเหลือผู้อื่นให้มีความรู้ ทำให้ตนมีความรู้และความชำนาญในเรื่องนั้นๆมากยิ่งขึ้น แม้พระพุทธองค์ก็ทรงสรรเสริญว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง การสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล สร้างวัด ก็ยังไม่ใช่กุศลอันสูงสุด ถ้าไม่ได้ทำให้ใครฉลาดขึ้น เกี่ยวกับความดับทุกข์ การกระทำใดๆ ที่ทำให้เกิดความสว่างไสวในทางธรรมะ แก่เพื่อนมนุษย์นั่นแหละ กุศลอันสูงสุด การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง ธรรมทานนั้นมีผลมากกว่าทานอื่นจริงๆ วัตถุทานก็ช่วยกันแต่เรื่องมีชีวิตอยู่รอด อภัยทานก็เป็นเรื่องมีชีวิตอยู่รอด แต่มันยังไม่ดับทุกข์ มีชีวิตอยู่อย่างเป็นทุกข์ มันดีอะไร ให้เขามีชีวิตอยู่ แต่เขาได้รับทุกข์ทรมานอยู่ นี้มันดีอะไร เมื่อรอดชีวิตอยู่ แล้วมันจะต้องไม่มีความทุกข์ด้วย จึงจะนับว่าดีมีประโยชน์ ข้อนี้สำคัญกว่าด้วยธรรมทาน มีความรู้ธรรมะ แล้วรู้จักทำให้ไม่มีความทุกข์ รู้จักป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์ รู้จักหยุดความทุกข์ที่กำลังจะเกิดอยู่ ธรรมทานจึงมีผลในลักษณะอย่างนี้ มันช่วยให้ชีวิตไม่เป็นหมัน วัตถุทานและอภัยทาน ช่วยให้เรารอดชีวิตอยู่ บางทีก็อยู่เฉยๆ มันสักว่ารอดชีวิตอยู่เฉยๆ แต่ถ้ามีธรรมทานเข้ามา ก็จะสามารถช่วยให้มีผลถึงที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ เพราะฉะนั้นขอให้สนใจในเรื่องธรรมทาน ให้ธรรมทานนั้นจะมีจิตใจอยู่เหนือกิเลส ไม่ประกอบด้วยกิเลส มันก็ไม่มีปัญหา มันก็เสวยความสุขชนิดที่ไม่เกี่ยวกับกิเลส ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าเป็นของเหนือกว่า เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนพยายามให้ธรรมทาน คือทำให้บุคคลอื่นมีธรรมะ แล้วก็จะได้ผลชนิดที่ละเอียด ลึกซึ้ง ประณีต ประเสริฐยิ่งกว่าให้วัตถุทาน วัตถุทานชื่อว่าให้กำลังแรงกาย ส่งผลให้ร่ำรวยเป็นสุขในสวรรค์ ให้อภัยทาน ชื่อว่าให้ความไม่มีเวร ส่งผลให้ชีวิตสงบเป็นสุขในสวรรค์ ให้ธรรมทาน ชื่อว่าให้ปัญญา ให้แสงสว่าง ให้ความพ้นทุกข์ ส่งผลให้มีสติปัญญาเห็นแจ้งในมรรคผล เข้าถึงสุขสูงสุดในนิพพาน ดังที่พุทธสุภาษิตได้กล่าวไว้ว่า สพฺพทานํ ธมมทานํ ชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง เจริญพร